มาดูอีกหนึ่งสินเชื่อสมัครผ่านแอปพร้อมรับเงินเข้าบัญชี สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI ปัญหาหลักของคนเราเลยนะคะก็คือเรื่องเงิน หลายคนชักหน้าไม่ถึงหลัง พอสิ้นเดือนก็เหมือนกับสิ้นใจ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างประดังประเดเข้ามา เหมือนเป็นจุดศูนย์รวมของจักรวาล รายจ่ายเยอะแต่ว่ารายรับน้อย ซึ่งมันไม่ balance กันเลย เมื่อเงินเดือนไม่พอใช้นะคะ สิ่งแรกที่เรานึกถึงเลยก็คือแหล่งเงินทุน ขอยืมมาใช้ก่อนและจะทยอยจ่ายคืนให้ทีหลัง วันนี้ THANYARAT มีอีกหนึ่งสินเชื่อมาแนะนำ ถูกกฎหมายแน่นอนค่ะ เพื่อให้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งช่องทางสำหรับท่าน เป็นสินเชื่อสามารถสมัครได้ทุกอาชีพค่ะ สมัครง่ายผ่านแอปพลิเคชัน และยังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ App Store แล้วก็ Google Play นั่นก็คือสินเชื่อ Rabbit Cash หรือสินเชื่อพี่กระต่ายของเรานั่นเองค่ะ Rabbit Cash เป็นสินเชื่อเงินก้อนพร้อมใช้ เขาจะให้บริการวงเงินสินเชื่อสองรูปแบบด้วยกันค่ะ ไปดูรูปแบบที่หนึ่งกัน เงินก้อนพร้อมใช้ จะเป็นการโอนเงินก้อนเข้าบัญชีให้กับท่าน และจ่ายคืนต่อเดือนเท่าๆกันค่ะ เขาจะให้วงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ระยะการผ่อนชำระเริ่มต้นอยู่ที่ หก เดือน และสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก เดือนค่ะ อัตราดอกเบี้ยจ่ายแบบลดต้นลดดอก ไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ สำหรับข้อดีของเขานะคะ รู้ผลเร็ว เมื่อมีการอนุมัติสามารถรับเงินเข้าบัญชีได้เลยค่ะ มาดูรูปแบบที่สองกันบ้างค่ะ Rabbit Cash ผ่อนตามใจ เป็นวงเงินหมุนเวียนค่ะ ท่านสามารถกดเงินตามความจำเป็นที่เราต้องการ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไม่กดไม่เสียดอกเบี้ยค่ะเขาจะให้วงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่
มันยอดมาก
หนึ่งแสน บาท สำหรับอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ท่านจะจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ วงเงินท่านสามารถใช้ได้ตลอดอายุสัญญา ห้า ปีค่ะ เมื่อท่านมีการจ่ายคืนวงเงินนั้นก็สามารถกลับมาใช้ต่อได้ บุคคลที่สามารถสมัครสินเชื่อนี้ได้นะคะ จะต้องเป็นบุคคลธรรมดา อายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี เป็นสัญชาติไทย รายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ แปดพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปค่ะ สำหรับเอกสารในการยื่นกู้ มีเพียงแค่บัตรประชาชน และก็รายการเดินบัญชีย้อนหลัง หก เดือนค่ะ ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาแหล่งเงินทุน สินเชื่อ Rabbit Cash ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านค่ะ ท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ App Store แล้วก็ Google Play เท่านั้นนะคะ อย่ากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านลิงก์ ไลน์ หรือ Facebook หรือผ่านข้อความเด็ดขาด เพื่อป้องกันแอปเถื่อนแล้วก็มิจฉาชีพค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านมีเงินใช้รับโชคได้เงินก้อน สำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ